ช้างลาเวนเดอร์สีพาสเทล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตุ้ยพาเพื่อนๆมาที่ตลาดกลางปลาสวยงามฟิชวิลเลจบ้านโป่งนะคะ มาดูน้องคนนึงค่ะ วันนี้เขาจะเปิดร้านใหม่ค่ะ เราจะมาช่วยเขาจัดร้านนะคะ ไปค่ะไปชมกัน ดีค่ะ คนนี้ค่ะ ก็คือน้องสาวที่ป้าตุ้ยพูดถึงเนาะว่าเขาจะเปิดร้านใหม่ วันนี้เราก็จะมาช่วยเขาจัดร้านค่ะ แปลกตาจังเลยค่ะ
ใช่มันเป็นถุงใส่ปลาพวกปลานกแก้วใส่ปลานำเข้ามาพวกแมกมา
อ๋อ ถุงปลานำเข้ามันจะเป็นอย่างนี้เหรออุ้ยนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอะ
หนามาก
หนามากหนามาก
หนา
อ๋อถึงว่ามันถึงไม่ทะลุ
ใช่
เหมือนเป็นผ้าใบพลาสติกอย่างเงี้ยนะคะ หนาๆเลย
แบบถุงบ้านเราก็เนี้ยก็แก๊กก็แก๊กใช่ไหม
เออ
ก็แก๊กบ้านเรา
บ้านเรานี่ก็ถุงหนามากแล้วอะ
อันนี้ก็แบบ
อันนี้หนาแล้วเหนียว อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ เขาถึงไม่ทิ่มถุงทะลุออกมา
ใช่
โอ้ ได้ความรู้นะเนี่ย อะดูน้องออย น้องออยกำลังวุ่นวายเลยล่ะ ป้าไม่ได้มาช่วยเท่าไหร่หรอกป้ามาดู อันนี้ก็คือปลากัดนะคะ นี่ แน่นอนน้องออยก็จะต้องเป็นปลากัดเน้นๆ อ๋อ มีเสื้อด้วย
เดี๋ยวเราก็รีบกลับไปซีฟ้าส่งคุยต่อ
อ๋อ
ส่งออเดอร์ต่อ
สรุปว่าน้องออยก็ไม่ได้ดูร้านเอง
ไม่ก็ฉับฉวยเลยค่ะ
อ๋อ ฉับฉวยคืออะไร
หนูมามั่งไม่มามั่ง
มามั่งไม่มามั่งอ่ะใครอยากจะเจอพี่ออยก็เล็งเวลากันให้ดีนะคะ ว่าจะวันไหนดี ลูกค้าเข้าแล้วนะคะ ยังจัดร้านไม่เสร็จเลย เจ๊ทรงเองนะคะเพื่อนๆ เจ๊ทรงบอกว่าเหมาหมดแล้ว <laughs> หมดนี่เลยดู นี่นะคะ ความน่ารักเนาะของเพื่อนร่วมธุรกิจเนาะเราก็แบ่งปันกันไปมา เหมาแล้วเจ๊ก็กลับบ้านอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ให้อาหารนะคะ ผู้ช่วยเริ่มมาแล้วนะคะ ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเนาะ ก่อวอร์ดในตู้ซะแล้ว ออยคะนี่ปลาอะไรอ่ะ
อะไรคะ อันนี้
เนี่ย
black dollar ค่ะ
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
black dollar บ้านเราเรียกว่า
Black Dollar
black bar
Black bar อ๋อตัวนี้ป้าตุ้ยเห็นว่าราคา800เหรอ
ใช่ ใช่
800ค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี
เป็นปลานำเข้ามา
่
นั่งเครื่องบินมาเลยแพง
<laughs> มันนั่งเครื่องบินมามันเลยแพงก็แสดงว่าไม่มีที่ไหนขายถูกไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหตัวหนึ่งก็ประมาณสัก4 นิ้วเนาะ
12 เซน
12 เซนประมาณนั้น
ใช่ 12 ถึง 13 เซน
สวยมาก black bar black bar เลี้ยงยากไหมอ่ะ
ไม่ยากค่ะ กินอาหารง่ายๆเลย
มันเป็นปลากินเนื้อหรือปลากินพืชคะแบบนี้
ได้หมดได้หมด
อ๋อก็กินอาหารเม็ดธรรมดาเนาะ
อาหารเม็ดธรรมดา ยิ่งถ้าจมน้ำยิ่งชอบ
เม็ดจมยิ่งดี เลี้ยงเป็นฝูงสวยเนาะแบบนี้
ใช่แล้วเขาเป็นยิ่งใหญ่เขาจะพอยิ่งโตขึ้นเขาจะข้างตัวเขาจะเงา
อ๋อ
เงาเหมือนปลาจระเม็ดตัวใหญ่ๆเลย
อ๋อข้างตัวจะเงาเหมือนปลาจาระเม็ด
ความใหญ่ของ ใช่ ความใหญ่ของเขาอ่ะจะขึ้นไปอีกประมาณอีกเป็นฟุตอ่ะ
1 ฟุต โอ้
ไม้บรรทัด
ตัวจะใหญ่นะคะเพื่อนแบบปลาจาระเม็ดเลยส่วนตัวนี้ตกลงชื่อนกแก้วอ่างเปาอุ้ยเหมาะกับตรุษจีนมากเลยนะคะเพื่อนๆสีแดง
แต่ใช่ อังเปา ท้องท้อง คือเหมือนออยชอบตรงนะตัวเขาจะลำตัวเขาจะสั้นแล้วท้องเขาจะซับ
ๆซับอ๋อเป็นถุงซับใช่ไหมถุงเงินถุงทอง
เป็นถุงซับเขาเลยเรียกแบบว่าเหมือนบ้านเราก็อังเปา
อ่างเปาอ๋อแพงไหมอ่ะ
เปา ค่ะไม่แพงค่ะ
แพงไหมแพงไหมไม่แพง
ราคาหลักร้อย
ราคาหลักร้อยมาเลยนะคะเพื่อน
อันนี้สีเหลืองของธรรมชาติ อยู่กับเรา
ๆสีเหลืองธรรมชาติสวยมาก
ใช่อยู่กับเราแบบนี้ไปตลอดตลอดเลย ไม่มีลอกไม่มีหลุดไม่มีอะไรแล้วเลย
อืม อืม
เลี้ยงง่าย แล้วท้องเขาก็อูมซับเนี่ยอูมครับ
อืมสวยนะสวย
เหมือนว่าปลาพวกนี้เป็นปลามงคลค่ะเลี้ยงอยู่ในบ้านอะดี
โอ้ ปลามงคล
อินซีเนต
โหชื่อเรียกยากอะป้าตุ้ยจำไม่ได้หรอก
ใช่อินซีเนตถ้าบ้านเราก็บ้านเราเรียกอินซีเนตถ้าบ้านเขาเรียกว่าไฟฟอง มันเป็น mate ของมังกรค่ะเขาจะ
อ๋ออยู่เป็นเพื่อนกันกับปลามังกร
อยู่กับใช่อยู่กับมังกรคอยเก็บทำความสะอาดตู้ให้กับมังกร
อ๋อไม่ได้เป็นเหยื่อของมังกรเพิ่มเราเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่บ้านของน้องออยเนาะที่อยู่ในโรงปูนเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่างปูน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่างปูน
พอขึ้นอยู่บนนี้สวยมากเลยไป
อันนี้ออกมาคอนต้า
จ๊ะเอ แก่แล้วเป็นพ่อแม่พันธุ์เดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น yellow tiger ค่ะ ก็เป็นนกแก้ว
Yellow Tiger
นกแก้วเหมือนกันแต่ว่ามีหลักข้างลายเป็น tiger เป็นเสือ
อืมอันนี้สวยสดมากๆเลย
แดงทั้งสิ้นนี่คือสีธรรมชาติของเขาทั้งหมดเลย
เอ อ
ไฟธรรมดาเลย
สวยมากๆเลย แพงไหมอ่ะตัวนี้
ราคาหลักร้อยเหมือนกันค่ะ
หลักร้อยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้เสือเยอรมัน
ใช่ เสือเยอรมัน
อ่ะ มันเป็นยังไงคะแนะนำหน่อย
อันนี้เยอรมันเป็นเรืองแสงค่ะ พวกปลาเรืองแสง
เรืองแสงด้วยนะคะเพื่อนๆ Half Moon ค่ะ บ้านนี้ไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์เลยนะคะ ระหว่างรอลูกค้าก็มัดปลาไปค่ะ เตรียมรอขายนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะแบล็คบ้าก็คือเป็นปลาพวกนี้เป็นปลานำเข้ามาจากไต้หวันมาจากไทยไม่ได้ผลิต และใช่แล้วอันนี้คือเป็นพันธุ์ของเขา เป็นพันธุ์เลยเขาจะใหญ่แบบนี้เลย นี่น้องๆอันนี้เลย อ๋อจ้า ไหนจ้า เขาจะเป็นตัวเมียเป็นแบบอ๋อตัวเมียจะเป็น สั้นๆ นี่จะเป็นตัวเมียนะ ทางนู้นจะเป็นตัวผู้หางจะสวยมาก นี่ก็ได้นะ
ไหนหนูเอาตัวไหนลูก เอาตัวนี้
ไม่ใช่ประกาศตีนะ
เอาตัวนี้เขาเอาตัวนี้
ไม่ใช่ประกาศตีนะจ๊ะทำไมอ่ะ มุมเนี้ยเป็นมุมของเด็กที่แบบเหมือนลากผู้ปกครองเข้ามาในเนี้ย
มาเอาใจลูกค้ารายใหญ่ ลากผู้ปกครอง ดูผู้ปกครองสะดุ้งเลยอ่ะ
ลากผู้ปกครองเข้ามาแล้วทุกคนต้องได้กลับอ่ะ
ขาเลือกแล้วนะคะเพื่อนๆ3 ตัว 100 <laughs> หิวโหย
คือกินได้ทั้งวัน ต้องที่หลบไหม
เราต้องเอาน้ำตรงนี้ออกก่อนไหมคะ
เดี๋ยวตักแค่ปลาเข้า
อ๋อนี่ไงตักเฉพาะปลา เย้ เป็นอิสระแล้ว อย่างนี้เรียกว่าไซส์กี่นิ้วอะ
อันนี้ประมาณ2 นิ้วครับ
2 นิ้วครับผม ตัวนี้สายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้นกแก้วอังเป้า
นกแก้วอ่างเปา รับทรัพย์ พันธุ์ตรุษจีนพอดีเลย พี่ออยฝากร้านหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ก็คือเป็นปลา half moon อันนี้หูช้าง
ยกขึ้นมา
หูช้างค่ะหูช้าง
อันนี้คือหูช้างนะคะพี่ออยก็จะมีหูช้าง
หูช้าง ใช่จ้าแล้วก็มี half moon
Half Moon ปลาพี่ออยราคาแบบไหนเนี่ย
half moon มีราคาตามเกรดเลยค่ะ
โอเค
ได้ราคาตามเกรดเลย
มีตั้งแต่15 บาท
15 บาท 20 บาท 30 บาท แล้วแต่ราคาขึ้นไปจ้า
โอเค
ความสวยความรูปทรงเขาและงานของเขา
แล้วตามเกรดตามเกรด
ตามเกรด
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คือปลาพี่ออยจะเป็นราคามิตรภาพเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกุ้งแคะค่ะ
กุ้งแคะก็ยังมี
กุ้งแคะกุ้งแคะ
<laughs> เหลือไม่กี่ตัวแล้วว่า
ใช่
กุ้งแคะแบบนี้นะคะกุ้งเชอรี่ใช่ไหม
กุ้งแคะค่ะ ใช่กุ้งแคะค่ะ
โอเค
แล้วก็จะเป็นพวกเสือเยอรมันทั้งหมดเลยปลาทอง
อันนี้ก็คือเสือเยอรมันนะคะ เพื่อนๆเห็นในตู้แล้วเนาะ
อันนี้จะเป็นปลาบลู
บลูคืออะไรอ่ะ
ปลาบลูปลาเรืองแสงข้างๆนี่
อ๋อ
จิกดูนี่ทุกอย่างล้มออกแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวต้องทำถุงใหม่
เล็บจิก
แล้วนี่ก็จะหมดแล้วว่า
<laughs>
ดูดิชั้นโล่งเลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่ใช่ฉันลงแล้ว
ก็ป้าตุ้ยขออวยพรให้พี่ออยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนาะ
ได้ขอบคุณค่ะเนี่ยแม่อุดหนุนมาได้ค่ะโทรหากันได้เลยทิ้งกลางมา
โอเค เบอร์ตามนี้เลย
ส่งทั่วไทยค่ะ
แต่แนวส่งทั่วไทยค่ะป้าตุ้ยจะไปแล้วปล่อยพี่ออยนะคะ ลูกค้าเยอะจริงๆเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ พี่ออยมีปลาสวยๆ แล้วก็มีปลาราคาเบาๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปที่ Fish Village นะคะ บ้านโป่งค่ะสำหรับวันนี้ป้าตุ้ยต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ